สวัสดีค่ะพี่น้อง สิมาทำการเปลี่ยนถุงเนาะค่ะ เอาถุงสีเหลืองน่ะออก สิใส่ถุงสีเขียวเข้าไปค่ะ เพราะว่าขยายใหญ่แล้วก็กว้างกว่าเก่าค่ะพี่น้อง บ่ค่อยได้มาพบพ้อกันค่ะเนาะ ข้างบ้านเพิ่นก่อสร้างก็เลยว่ามีเสียงรบกวน เช้านี้ก็เลยเข้ามาค่ะ ฝนก็บ่ค่อยตก ฝนก็หยุดๆไปแน่แล้วค่ะ ความเปียกชื้นแฉะนำพื้นดินก็บ่ค่อยมีค่ะพี่น้องเนาะ ยุงลายก็อยากลดลงจักหน่อย ก็เลยเข้ามาทำการเปลี่ยนถุงค่ะ แล้วก็มาเช็คเบิ่งหน่วยที่ร่วงหล่นเนาะพี่น้อง บ่มีเด้อค่ะ เพิ่นเซาสลัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่เจอก็เจออยู่นี่สองหน่วยค่ะ ตกค้างอยู่ แล้วก็เกิดเชื้อรา คันบ่ได้ชื้นแฉะ แล้วแห้งไปแล้วก็บ่เป็นหยังค่ะ ทำการเปลี่ยนถุงค่ะ คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านอยู่เด้อค่ะ FC เนาะ เพิ่นก็สิถาเบิ่งอยู่ว่า คือหายไปโดนแท้ว่าซั่นเนาะ แต่ว่าคันบ่ถ่ายทำบ่อยๆก็บ่เห็นเจ้าของเด้พี่น้อง หาจั่งใดก็บ่ค่อยพ้อเด้ <laughs> เนาะ หายังไงก็ไม่พบเจอตัวเองนะว่าซั่นว่า เหงาๆก็เข้ามาที่สวน เปลี่ยนถุงค่ะ แล้วก็เช็คเบิ่งหน่วยที่ตกค้างหลุดหล่นร่วงค่ะพี่น้องเนาะ สิมีบ่นี่ พบพ้ออยู่นี่ ทางฝั่งนี้ก็พวงนี้แหละค่ะ มีอยู่สามหน่วย มดแดงก็บ่มีเด้อพี่น้อง มดแดงก็ไม่มีค่ะ ต้นนี้ก็ชิมแล้วค่ะพี่น้อง มันสิมีสุกเป็นบางหน่วยอยู่เด้ หาเบิ่งเนาะ เอามาชิมพี่น้อง หวานหวานพี่น้อง หวานกรอบ หวานกรอบค่ะ ปีที่ผ่านมาก็บ่หวานปานใดเนาะ ปีนี้รู้สึกว่ารสชาติหวานกรอบ อาจจะเป็นเพราะเฮาฉีดฮอร์โมนก็ได้ค่ะพี่น้องเนาะ เสริมความหวานให้ บางต้นก็เคยฝาดเด้ค่ะ ฝาดแล้วก็เปลี่ยนไปเลยค่ะพี่น้อง บ่ฝาด ต้นพุ้น ต้นอยู่ในลึกๆ พุ้นค่ะ เคยฝาด ปีนี้บ่ฝาดพี่น้อง โอ้ คือเป็นไปได้ว่าซั่นเดะ อาจสิเป็นเพราะฮอร์โมนก็ได้ค่ะพี่น้องเนาะ คิดฮอดคิดถึงค่ะ ฝาก FC ค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เพิ่นเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ คนรักสวนรักอิสระค่ะพี่น้อง สั้นๆ ส่ำนี้ค่ะ พอดีพองาม พอคิดฮอดกันเนาะ สวัสดีค่ะ